สวัสดีค่ะ มาพบกับเจ๊ยบอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เจ๊ยบก็มีรถ SUV สายลุยมานำเสนอ 1 คัน ต้องบอกเลยว่าคันนี้เหมาะกับการเดินทางไกลๆ ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือนอกเมืองก็ตอบโจทย์อย่างแน่นอนสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ เจ๊ยบขอแนะนำกับคันนี้เลย Ford Everest ปี 2010 นั่นเองค่ะ กับรูปทรงการดีไซน์ที่ต้องบอกเลยว่ามาแบบแข็งแกร่งบึกบึนทนทานอย่างนี้เลยนะคะ อย่างฝากระโปรงด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะมีเส้นสายที่คมชัดเจนมากๆ ตอบรับกับไฟด้านหน้าได้เป็นอย่างดีค่ะ ในส่วนไฟด้านหน้าเป็นแบบฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟตัดหมอก ในส่วนกระจังด้านหน้าก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน เป็นแบบชั้นๆนะคะ เรียงนอนแบบนี้เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ในส่วนด้านล่างเป็นล้ออลลอยขนาด 18 มาพร้อมกับซุ้มล้อขนาดใหญ่นะคะ ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็ตรงมือจับนะคะ จะเป็นโครเมียมสีเงินเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ ด้านล่างมีบันไดทางขึ้นมาให้ และด้านบนก็มีราวยึดเกาะสัมภาระมาให้ เป็นเหล็กแข็งแรงทนทานสามารถใช้งานได้จริง และตัวบอดี้ของเขานะคะ เป็นทรง SUV ขนาดใหญ่ที่นั่งได้ถึง 7 ที่นั่งเลยทีเดียวค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ท้ายรถก็ยังคงความเท่ความสปอร์ตนะคะ อย่างด้านหลังตรงนี้ก็จะมียางอะไหล่ที่ติดอยู่ตรงนี้ตามสไตล์รถสายลุยเลยนะคะ ด้านบนมีไฟเบรกดวงที่ 3 และถัดกันมาตรงกลางด้านล่างตรงนี้มีกล้องมองภาพขนาดถอยจอดมาให้ แล้วมี parking sensor มาให้ทั้งหมดถึง 4 จุด เดี๋ยวเราลองไปดูภายในท้ายรถกันเลยค่ะ เราสามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลย นี่ค่ะ ก็จะเปิดออกมาแบบด้านข้างแบบนี้นะคะ ดูมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างไม่เหมือนใครนะคะ อย่างภายในก็ต้องบอกเลยว่าถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นทรง SUV ก็คือกว้างมากๆ สามารถวางสัมภาระได้เยอะเลย ถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระเบาะแถวที่ 2 และเบาะแถวที่ 3 ก็สามารถพับเก็บลงไปได้อีก แล้วภายในนะคะ ต้องบอกเลยว่าดูโล่งโปร่งสบายมากๆ ภายในนะคะจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราลองไปดูกันต่อเลยค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าใครได้มาเข้ามาเห็นคันจริงๆ ต้องสัมผัสถึงความโล่งโปร่งสบายนะคะ และห้องผู้โดยสารต้องบอกเลยว่ากว้างมากๆ ทัศนวิสัยในการมองเห็นถือว่าดีรอบคันเลย อย่างในส่วนเบาะของเขานะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีเบจนั่งได้นุ่มๆนะคะ มีปีกโอบกระชับมาให้ด้วย ในเวลาที่เรานั่งก็จะทำให้เรารู้สึกกระชับมากๆ โอบรับกับสรีระของเราได้เป็นอย่างดี เหมาะกับการเดินทางไกลๆนะคะทำให้เราไม่ต้องรู้สึกถึงการเมื่อยล้านั่นเอง อย่างในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำและคอนโซลกลางจะมีหน้าจอมาให้นะคะ ถัดกันมา 3 ปุ่มใหญ่ ๆ เป็นปุ่มปรับแรงลม ปุ่มปรับแรงแอร์นะคะ และปุ่มปรับทิศทางของแอร์ ในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหน้าคนขับในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมี item อีกมากมายนะคะ อย่างตรงกลางก็จะมีช่องเก็บของมาให้ ด้านหน้าก็มีมาให้เช่นกันนี้เลย เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่ หรือจะใส่เอกสารก็ทำได้เช่นกันนะคะ ภายในด้านหน้าต้องบอกเลยว่าสมบูรณ์แบบมากๆ ด้านหลังจะสวยงามเหมือนด้านหน้าไหม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารต้องบอกเลยว่ากว้างมากๆ และก็ยังให้ความรู้สึกโล่งโปร่งสบายด้วยการดีไซน์ด้วยสีเบจนะคะ อย่างในส่วนของเบาะของเขาก็เป็นเบาะหนังสีเบจนั่งได้นุ่มๆ สบายๆ ถึง 3 ที่นั่งเลย แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็มีแอร์ราวมาให้รอบคันเลย และที่สำคัญนะคะ คันนี้ก็มีในเรื่องของ Entertainment มาให้ด้วยอย่างด้านบนนะคะ ก็จะมีหน้าจอมาให้ทำให้เวลาที่เราเดินทางไกลๆนะคะ เดินทางกับครอบครัวตรงนี้ก็ทำให้ไม่รู้สึกเบื่อเลย สามารถดูหนังฟังเพลงผ่านหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ เดินทางได้ไกลๆยาวๆเลย และต้องบอกเลยว่าสภาพทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สุดๆเลยค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV อเนกประสงค์ที่สามารถพาคุณไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกล คันนี้ก็ตอบโจทย์ให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอน อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปหน้าสำหรับครั้งหน้าเจ๊ยบจะมีรถอะไรมานำเสนออีกฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เจ๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย